ครับ
แน่นอนเรามีข่าวแรกที่จะมาบอกกันนะคะ
ครับ
ถ้ายังไงก็ พี วี ที อาร์ มาได้เลยค่ะ นี่ค่ะที่เห็นนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศคือเราต้องเดินหน้าปฏิบัติตามแผนปฏิรูปมสธ.ค่ะ จากที่ฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการการติดตาม และประเมินผลการนำแผนปฏิรูปมหาวิทยาลัย สู่การปฏิบัติได้เสนอโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการค่ะ เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารงานของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ระหว่างกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิและคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัย รวมทั้งอาจารย์และบุคลากรนะคะ เพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินตามนโยบาย แผนการปฏิปฏิรูปให้เกิดความชัดเจน รวมทั้งสร้างกระบวนการบริหารงานของมหาวิทยาลัยให้มีประสิทธิผลที่เป็นรูปธรรม โดยฝ่ายบริหารนะคะคุณโต๊ด
ครับ
ก็จะแบ่งประชุมกลุ่มย่อยอยู่ ห้า กลุ่มในการที่เราเห็นนี่ก็คือเราประชุมกลุ่มย่อยกันแล้ว
ครับ ครับ
ตามสายงานบริหาร โดยรองอธิการบดีนะคะเป็นประธานในแต่ละกลุ่มทำแผนปฏิบัติตามสายงานการบริหารของมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ
อันนี้นะคะก็จะมีการประชุมกันทั้งหมดเนี่ยห้ากลุ่มเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ละค่ะทางฝ่ายบริหารเนี่ย
อันนี้ ครับ ห้ากลุ่ม ครับ
เมื่อเราได้นำนโยบายการประชุมคัดกรองแหมแบบเขาเรียกว่าตกผลึกแหละ
ครับ
เรานี่แหละฝ่ายปฏิบัตินี่แหละจะต้องเริ่มบูมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
บางคนบอกว่าอุ๊ยไม่หรอกสองปีหนึ่งปีก็ออกไม่ได้ค่ะ เราเป็นเลือดมสธ.เขียวทองยังไงเราก็ต้องอยู่ร่วมกัน
ครับ
คราวนี้เราไปฟังรองศาสตราจารย์ดรปราณีสังคตวัฒน์ค่ะ
ครับ
กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
อันบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
มาพูดเลยนะคะว่าจากการประชุมกลุ่มย่อยนี้เราจะเดินหน้าไปอย่างไรค่ะไปชมกันค่ะ
ครับ ครับไปชมกันครับ
ชุมสัมมนาในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะทำให้เกิดประสิทธิผลในการบริหารงานได้ดีขึ้น โดยที่เราคำนึงถึงว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเปิดมานานแล้ว เรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีนโยบายของสภาลงมาในเรื่องของการปฏิรูป องค์กร โดยคำนึงถึงหัวใจของการปฏิรูปคือปฏิรูปของเรื่องของการจัดการศึกษาทางไกลเราเป็นหลักในเรื่องของงานวิจัยก็เช่นเดียวกันนะคะ เรามีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโครงสร้างขององค์กร เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการในเรื่องของการศึกษาและวิจัย การทำงานวิจัยในลักษณะของการบูรณาการงานวิจัยต่างๆ ในการปฏิรูปในเรื่องของงานบริการทำอย่างไรให้การบริการการศึกษานั้นเนี่ย ประสบผลสำเร็จที่จะให้การบริการนักศึกษาที่อยู่ต่างถิ่น ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดก็ตามนะคะ ได้รับการบริการอย่างทั่วถึง รวมทั้งเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรม แล้วก็คง ทำให้กระบวนการของงานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนั้นเนี่ย เข้าสู่ในส่วนของชุมชนที่เราอยู่เข้าสู่ในส่วนที่เป็นศูนย์บริการการศึกษาที่อยู่กันทั่วประเทศ เราก็จะปรับโฉมปรับรูปแบบให้เข้ากับสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปให้ได้ดีที่สุดมากที่สุดและเหมาะสมที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านคะเคลียร์
นะฮะ ชัดเจนตรงประเด็น
ชัดเจนตรงประเด็น
ครับผม
คณะผู้บริหารนะคะ
ครับ
เมื่อได้สรุปนโยบายกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะท่านอธิการบดีบอกว่า บางอย่างสำนักไหนที่นำหน้าได้เดินเลย
เดินเลย
ปรากฏว่านี่เลยท่านรองศาสตราจารย์ดรเทพศักดิ์บุญยรัตพันธ์ค่ะ
ครับ
รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์แผนและงบประมาณได้นำประชุมค่ะได้จัดประชุมเลยเรามีเทปด้วยนะคะว่าท่านมาพบนั้นมีใครบ้างด้วยนะคะก็จะมี
แผน ครับ ครับ
สำนักเทคโนสำนักคอมพิวเตอร์แล้วก็สำนักบรรณสารด้วยนะคะ
ครับ ก็จะมีกองแผนนะครับ
อ่า อันนี้อันนี้
สถานวิเทศนะครับสื่อสารองค์กรนะฮะ
ใช่นะมันไงพอท่านพูดในที่ประชุมเป็นยังไง
ปุ๊บนะฮะ
พูดแล้วนี่นัดมาเลย
นะครับนัดประชุมเลย
เต็มห้องเลย
ครับเพราะท่านทำอะไรไวอยู่แล้วนะ
โอ้ไวมาก
ส่วนหนึ่งนะผมก็ดีไซน์ระบบไอ้ digital smart learning system ให้กับให้กับมหาวิทยาลัยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตามล้างส่วนของตัวระบบของการให้บริการนักศึกษา นะทั้งหมดไปไปเรื่อยแล้วผมจะพอคิดเสร็จผมก็จะนำเสนอเข้าที่ประชุมประสานนโยบายนะครับแล้วก็เข้าในฟลอร์ต่างๆนะครับแล้วก็ไปสู่ สภามหาวิทยาลัยนะครับ
ผมว่าท่านรองเนี่ยนะตั้งแต่ท่านมารับตำแหน่งเนี่ย
เป็นไง ค่ะ
รู้สึกหน้าหน้าหน้าท่านสดชื่นขึ้นนะครับ
หนุ่มขึ้น สดชื่นไง
ครับนะฮะ
ท่านบอกท่านพักไปปีหนึ่ง
ครับ
แล้วถามท่านว่าในสิ่งที่ท่านวางระบบ
ครับ
ที่เราไปนั่งฟังที่ท่านมาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่คือเราไม่ได้ทำคนเดียว
ครับ
บุคลากรทั้งมหาวิทยาลัยนี่แหละค่ะต้องร่วมมือแล้วก็คิดบวกสองปีท่านบอกว่าเราสามารถที่จะทำได้แล้วสิ่งที่เราเป็นตัวตั้งคือนักศึกษาเป็นหลักเพราะฉะนั้นนักศึกษาของเราในอนาคตนี้นะคะนู่นถือแท็บเล็ตอย่างเดียวอ่า
ต้องให้เสร็จภายใน สองปี ถูกต้องครับ นะแน่นอนแน่นอน
เราสาม แล้วเราเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเหมือนการเล่นเกม
ครับ ครับ
สนุกสนานกับการหาห้อง
คือ ไม่ไม่ต้องเข้ามาด้วยตนเองอาจจะมาทางออนไลน์นะครับมาทางออนไลน์เข้าไปคลิกตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นนะ
อืม ใช่ ค่ะ เออ
จะมาหาพี่อ้อยก็ไม่ต้องมาด้วยตัวเองก็ได้
ไม่ต้องมาด้วยตัวเอง <laughs> อยู่ดูในตรง
<laughs> นะ ครับ
คือจริงๆแล้วความสะดวกสบายเรียนที่ไหนก็ได้
ครับ แล้ว แล้วการรับชมรายการของเราล่ะ
โอ้ยจริงๆแล้วนี่เมื่อก่อนคุณต้องบอกว่ามาทำรายการทีวี
เป็นยังไงครับ ครับ
มาผลิตสื่อสอนเสริม
ครับ
อาจารย์บอกไม่ใช่ต่อไปนี้เราต้องเรียกว่า เอส ดี แอล
ครับเป็นยังไงครับ
S ก็ย่อมาจาก Smart
ครับ D
D Digital
L อะครับ
ถ้าคุณไม่รู้นี่ฉันให้เธอไปตกเลย L ก็ Learning ไงแค่นี้พอเอส
Learning นะฮะ นะฮะ
ดี แอล เพราะฉะนั้นนะคะนักศึกษามั่นใจเลยนะคะว่าเรียนกับมสธนะคะไม่ยากอย่างที่คิด
ครับ
ยังไงก็รอคอยโฉมใหม่จากการที่เราเดินหน้าในการปฏิรูปแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับ ครับ